ออกหรือยัง เอาละพี่น้องตอนนี้ใส่กันมาแล้วน้ำแตกกระจายเลยทีเดียวทั้งคู่ยังสูสีดูดียังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันสมใจนึกว่ายังไงสมใจนึกกระดับมาเทพศิริวารินเบียดจี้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 เข้ามาติดติดเอาละครับทั้งคู่ยังสูสียังไม่ได้ห่างเท่าไหร่เบียดกันมาจี้กันมาสมใจนึกว่ายังไงรอบนี้ต้องเอาชนะรอบที่สองเทพศิริวารินว่ายังไงเทพศิริวารินไม่ได้รอบนี้กูต้องเอาตอนนี้ทั้งคู่ไม่พูดพร่ำทำเพลงละเลงด้วยฝีมือจะกาจจะกันเบียดกันมาจี้กันมาติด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 เพียง
เอาแล้วก็จะเปลี่ยนกันมาจี้กันมายังไงครับสาวสมนึกกับพี่เจ้าลูกน้ำสีแดงเทพศิริวารินรับผิดชอบลูกน้ำสีแดงโอ้ยจะรอบไล่สาวสมนึกสาวสมนึกบอกว่าไม่ยอมคุณจะลบก่อนไหนน้ำยังไงก็ไม่ยอมไม่ยอมตอนนี้สาวสมนึกเอามาอยู่ลูกน้ำสีแดงเทพศิริวารินเอามาอยู่ลูกน้ำสีแดงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะหมู่ใครจะเจ้าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างมีและท่านผู้ชม
เอาละครับทุกคนที่รับใส่กันมาสมนึกกับวารินสมนึกวารินสมนึก
วาลิน
สมนึก
วาลิน
สมนึก
วาลิน
สุดท้ายแล้วก็
เข้าเส้นชัย เอาแล้วเอาแล้วบัด จุลทัศน์แน่นอน
ระหว่างเรือนางสาวสมนึกร่องน้ำแดงกับเรือเทพสิริวารินร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเทพสิริวารินเป็นฝ่ายชนะค่ะ
พี่น้องครับเชิญครับ กู้ชีพอยู่ที่ไหนครับเรือกู้ภัย มาครับฝั่งโน้นมาทางนี้ครับมาทางนี้ได้ยินบ่ล่ะครับ ผู้ใหญ่นิคม ใต้สะพานมีไหมเรือใต้สะพานเรือกู้ภัย อ๋อหนึ่งลำ